ปลดล็อกชีวิต เงินเก้าบาทกราบพระแม่ธรณี แก้ชีวิตติดขัด เรียกโชคลาภ รับเงินล้าน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ทำแล้วก็ไม่เสียหาย เพราะไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย สิ่งที่ใช้มากกว่าเงินคือความศรัทธาอย่างแน่วแน่ แท้จริงแล้วเป็นพิธีกรรมง่ายๆ เรียกว่าขอซื้อที่ดินกับพระแม่ธรณีด้วยเงินเก้าบาท จุดธูปสิบหกดอก บางก็ให้จุดยี่สิบเอ็ดดอก ตามกำลังพระแม่ธรณี ว่ากันว่าคนทำตามนี้ บังเอิญงวดนั้นถูกหวย สิบสอง ล้านบาทมาแล้ว หลายคนมารีวิวตามแอปดังตามโซเชียล เล่าประสบการณ์ว่าทำแล้ว บางคนถูกหวยติดกัน หลังจากทำพิธีถึงเก้างวด บางคนได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ บางคนถูก ห้าสิบ บาท ลาภเล็กลาภน้อย ดีใจกันทั่วหน้า บางคนบอกว่าทั้งปีไม่เคยถูกหวย พอทำแล้วถูกหวยเฉยเลย พิธีกรรมนี้เชื่อว่ามีเพื่อเป็นการเปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภ ให้ที่ดินที่อาศัย ให้แม่พระธรณีมาดลบันดาลให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ ปลดล็อกชีวิตที่ติดขัด ทำบุญคนไม่ขึ้น การค้าการขายสถานที่นั้น เชื่อว่าจะขายดีขึ้น เจริญรุ่งเรืองอย่างง่ายดาย ปัญหาคลี่คลายด้วยบารมีพระแม่ธรณี เทพแห่งความเมตตา และศักดิ์สิทธิ์ อยู่คู่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นเทพแห่งความดี ใครขอพรแบบนี้จึงมีความเชื่อว่าจะได้ผลจริงตามปรารถนา และมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง พิธีกรรมนั้นก็ทำง่ายๆตามนี้ หนึ่ง เตรียมธูปหอม สิบหก ดอก สอง เทียนขาวหนึ่งเล่ม เงินจำนวนเก้าเหรียญ น้ำเปล่าหนึ่งขวด ผลไม้ แล้วแต่ความสะดวกในการจัดหา จะเป็น หนึ่งอย่าง สามอย่าง ห้าอย่าง เจ็ดอย่าง เก้าอย่าง ก็หาตามพอสมควร หก ผ้าขาวไว้ปูวางของหนึ่งผืน เมื่อเตรียมของได้ครบแล้ว ที่เราหาที่ให้เราหาที่กลางแจ้งในบริเวณที่เป็นพื้นที่ของบ้าน หลังจากนั้นให้ปูผ้าขาววางถาดผลไม้และของบนผ้าขาว จุดเทียน จุดธูปสิบหกดอก แล้วเริ่มทำพิธี ขอให้มีสติมีสมาธิให้มาก ย้ำว่าต้องทำด้วยความศรัทธา ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ ทำลองของแบบนี้ไม่ดี เพราะการขอขมาขอพรใดให้ประสบความสำเร็จ ควรทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ สว่างไสว ขอขมาอย่างเป็นธรรมชาติ รู้ว่าผิดสิ่งใด หรือที่ผ่านมาแล้ว จำได้จำไม่ได้ ก็เชื่อว่ามีสิ่งที่ผิด บนบานติดสัญญา ขอท่านให้ทำจิตใจให้ผ่องใส ยอมรับว่าเราต้องการขอขมา และมาขอพรจริงๆ เริ่มต้นด้วยการตั้งนะโมสามจบ ตั้งจิตอธิษฐาน อัญเชิญครูบาอาจารย์ องค์พระสัมมาสัมเด็จสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อันมีองค์ปฐมเป็นต้น พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกภพทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองดวงจิต กายสังขารของข้าพเจ้าทุกๆพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาพรหม มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพรายที่ข้าพเจ้าได้อาศัย และยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ และเข้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเทอญ และให้กล่าวดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล วันนี้ข้าพเจ้าได้น้อมนำผลไม้ พร้อมเครื่องสักการะบูชา มาขอขมากรรมสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอภัย อย่าโทษยกเว้นโทษ อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า ในกายสังขารนี้ด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรจองกรรมกับข้าพเจ้าอีกต่อไป บัดนี้ข้าพเจ้ารู้สึกผิด และสำนึกในกรรมนั้นแล้วด้วยใจจริง และได้จัดเครื่องสักการะบูชา น้อมมาขอขมาต่อท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายโปรดรับ และขอทุกท่านโปรดเมตตา ถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไปด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพ พระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และด้วยญาณบารมีแห่งองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ องค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และขออัญเชิญทุกๆท่าน ทุกๆพระองค์ แม่พระธรณีมาช่วยเปิดทาง เปิดแสงสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้ วินาทีนี้ ตอนนี้ จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มีโชคมีลาภเข้ามาทุกทิศทาง มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ได้มีปัจจัยในการสร้างสมบุญบารมีในภพชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลธรรมที่เข้ามาช่วยเหลือ ชี้ทางสว่างที่ดีให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 หลังกล่าวจบให้เราขุดดิน แล้วเอาเหรียญเก้าเหรียญใส่ในหลุมที่ขุด กลบดินปิดให้เรียบร้อย แล้วปักธูปลงไปตรงหลุมที่เราฝังเหรียญไว้ ตั้งนะโมสามจบอีกครั้ง แล้วท่องคาถาดังนี้ ปะโตเม ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 แล้วใช้มือตบไปที่พื้นดินสามครั้ง เพื่อเป็นการบอกกล่าวต่อพระแม่ธรณี ขอให้ทุกท่านที่ได้ทำจบครบทุกท่านขั้นตอน ด้วยใจที่เป็นสมาธิ และด้วยความสำนึกที่เราเคยทำผิดพลาด จงมีแต่ความสำเร็จในพิธี และมีความเจริญ มีโชค มีลาภ ยิ่งยิ่งขึ้นไป บางคนหลังเสร็จพิธี มีคนขุดเงินกลับมาเป็นเงินขวัญถุงอีกด้วย บางก็เชื่อว่าซื้อที่พระแม่แล้วก็ให้พระแม่ไปเลย แล้วแต่สะดวกใจ